สวัสดีครับ คนพลิกดวงมาแล้วครับ โดยผมไกรศรลีลาชัยพิสิฐครับ ชมคลิปนี้จบแล้วช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ตอนนี้เชิญรับชมได้เลยครับ วันเกิดวันศุกร์ สัปดาห์หน้าตั้งแต่วันที่ เจ็ด ถึง สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาดูกันครับ ดวงดีดวงร้ายของคุณคืออะไร เริ่มจากดวงที่ดีของคุณนะครับ เรื่องดีๆของคุณคือ เอ่อ ราชินีพระจันทร์นะครับ ก็เรียกว่า สิ่งที่ดีกับคุณแน่ๆเลย อันหนึ่งก็บอกว่าน่าจะเป็นการปลีกวิเวก หาเวลา
อือหือ
อยู่ตามลำพังบ้าง อยู่เงียบๆนะครับ อย่าไปวุ่นวายยุ่งกับผู้คนมากนะ โดยสภาวะแบบนี้นะ เอ่อ ช่วงโควิด ช่วงอะไรที่มันข้างนอกมันอาจจะไม่ค่อยน่าอภิรมย์เท่าไหร่ หรือคุณอาจจะมีเวลาที่ไปยุ่งเกี่ยวกับผู้คนมากเกินไปแล้ว ถึงเวลาที่คุณ เก็บเนื้อเก็บตัวบ้าง อยู่กับตัวเองบ้างนะครับ ลองนั่งเงียบๆพิจารณาว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่ผ่านมาเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นที่คุณเรียนรู้ได้บ้างนะครับ อาจจะเป็นช่วงดีๆที่ทำให้คุณมี เอ่อความคิดดีๆเกิดขึ้นนะครับ การอยู่เงียบๆของคุณในสัปดาห์หน้าน่าจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ นะครับ แล้วก็การ
แล้วก็น่าจะเป็น
ฮะ ฮะ
น่าจะเป็นช่วงที่เขาจะใช้กฎแห่งแรงดึงดูดได้ดีที่สุดด้วยในอาทิตย์หน้า
ใช่ ครับ
เพราะว่าถ้าเขาปลีกวิเวกอย่างที่พี่ไก่ว่า แล้วก็คือได้ทบทวนได้ใคร่ครวญหรือได้สวดมนต์ได้ทำสมาธิเนี่ย
อืม
ช่วงนั้นเซนส์เขาน่าจะแรงจัด แล้วก็ใช้กฎแห่งแรงดึงดูด
มากมาก ครับ
ได้ดีเยี่ยม ซึ่งกฎแห่งแรงดึงดูดอย่างที่เรารู้ว่าคิดดีได้ดี คิดไม่ดีมันก็จะนำสิ่งที่ไม่ดีมา
ใช่ครับ
ดังนั้นคือเป็นช่วงที่คุณใช้กฎแห่งแรงดึงดูดดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการในด้านดีๆมา
อืม
กันมองว่าอาทิตย์หน้าประสบผลสำเร็จแน่นอน ดังนั้นพยายามหลีกเลี่ยงความคิด negative ให้มากที่สุดในอาทิตย์หน้า
อืม
แล้วก็คิดถึงสิ่งที่มัน positive เพื่อที่เราจะได้
ครับ
หาเอาคำ
อ่า
เอ่อได้รับผลตอบ
ครับ
เอ่อได้รับผลตอบรับที่ที่ดีที่ด้านบวกอะค่ะ
อยาก ใช่ ครับอยากได้อะไรคิดไว้เลยนะฮะอั่งเปาปีนี้
อือหือ
สักเท่าไหร่ดีคิดเลยคิดตัวเลขเลยนะฮะนะ ยิ่งคิดชัดเท่าไหร่นะ มันอาจจะมาปรากฏในอั่งเปาที่คุณจะได้รับนะครับ
และถ้าใครเป็นหมอดูอะ
ยกเว้นแต่ว่า
ถ้าใครเป็นหมอดูอะกันว่าอาทิตย์หน้าดูดวงแม่นโป๊ะเลยอะ
ฮะ โอ้ เห่งมากเลยปังเลยโอ้โหนี่ชาวหมอดูนี่กรี๊ดกันเลยนะ
ใช่ ใช่
<laughs> ที่เกิดวันศุกร์ใช่ไหม ทีนี้มาดู
ดวงร้าย
สิ่งที่คนเกิดวันศุกร์ต้องระวังนะครับในสัปดาห์หน้า อืมปกติเป็นไพ่ดีนะเนี่ยนะครับ Judgment นะ นะครับ ก็เรียกว่าสัปดาห์หน้านี่ อาจจะ
ระวังเฉาโชว์
<laughs> นะครับเมื่อกี้ทักใครไปแล้วเนาะเออ นะครับระวังนิดนึง
อ่าฮะ
ทำอะไรทำแต่เรื่องดีๆไว้นะครับสัปดาห์หน้าเนี่ย ขนาดคุณทำในที่ลับไม่บอกใครนะคิดว่ามันเป็นเรื่องลับไม่มีใครเห็นแล้วนะครับ
ไม่มีใครเห็น เออ
ทุกวันนี้โซเชียลมีเดียนี่มันโหดมากเลยนะ
ใช่ใช่
มันพร้อมจะบูลลี่กันได้ตลอดนะใครแอบทำอะไรเนี่ยบังเอิญกล้องจับได้มีหลักฐานหรือไปเห็นหรือไปได้ยินมาเนี่ยมันก็เมาส์มอยกันมาบนโซเชียลจนเสียผู้เสียคนกันได้เลยนะครับ
อืม อืม
สัปดาห์หน้าคนเกิดวันศุกร์ เอาเป็นว่าทำดีๆไว้นะทำแต่เรื่องดีคิดเรื่องดีไว้
แล้วก็เขาอาจจะเสียงดังมากอ่ะอาทิตย์เดือนอาทิตย์หน้าเขาอาจจะเป็นคนที่ใช้เสียงแล้วเสียงดังมากทำอะไรอึกกระทึกคึกโครมแล้วก็นำมาซึ่งความโชคร้ายมาสู่เขาบางทีเขาอาจจะเปิดเพลงเสียงดัง
อืม <laughs> ใช่ อืม ครับ
พูดเสียงดังทำอะไรเสียงดังๆก็ทำให้คนอื่นไม่พอใจอ่ะแล้วก็เพื่อนบ้านอาจจะแบบอุ๊ยรำคาญบ้านนี้เปิดทีวีบ้านนี้เสียงดังจังก็อาจจะแบบเออทะเลาะกับนำแบบว่าอาจนำความซวยมาให้เขากันได้ดังนั้นก็เก็บเนื้อเก็บตัวเก็บเสียงหน่อยก็ดี
อืม ครับ ครับ ใช่ อืม <laughs> เปิดเพลงเปิดทีวีเปิดเบาๆหน่อยใช่ไหมเอออย่าอย่าดังมากไม่ต้องเผื่อแผ่ชาวบ้าน
อืมใช่หรือขับรถบีบแตรตลอดทางเออหรือไม่ขับรถบีบแตรตลอดทางก็ระวังจะโดนเพื่อนร่วมท้องถนนเอาไปด่าได้ว่าไอ้นี่เป็นอะไรก็บีบแตรตลอดทาง
<laughs> เดี๋ยวชาวบ้านอาจจะมาขอบคุณถึงบ้าน <laughs> ครับเออนะ ขับรถนี่อย่าอย่าใช้แตรนะ อย่าใช้แตรบ่อยเกินไป
ใช้ได้แต่อย่าบ่อยไง ใช้ได้แต่อย่าบ่อยไงเพราะว่าคือเป่าแตรการเป่าแตรมันก็หมายถึงเสียงด้วยดังนั้นถ้าขับรถไปบีบแตรไป
<laughs> เออ
ไปตลอดทางนะที่ผ่านมาไม่มีอะไรหรอกแต่อาทิตย์หน้าอาจโดน
เออไม่ใช่อินเดียนะ ใช่ใช่อาจจะกลายเป็นเรื่องนิดเดียวกลายเป็นเรื่องใหญ่โต
เนาะ ใช่ใช่
ลุกลามไปได้นะครับแล้วก็อาจจะระวังเจ็บคอนะครับใช้เสียงมากนะฮะเออ
เออ ใช่
นะครับก็อาจจะมีปัญหาเรื่องพวกนี้ได้นะครับถ้างั้นก็ เออมันก็สอดคล้องกันอีกแล้วครับว่าเขาแนะนำให้คนวันศุกร์นะครับเก็บเนื้อเก็บตัวนิดนึงหรืออยู่กับตัว่เองนะครับ
อืม ใช ใช่
คิดเรื่องดีๆอธิษฐานเรื่องดีๆคิดเรื่องบวกๆที่ทำให้คุณมีความสุข มีความสบายใจแล้วสัปดาห์หน้าก็จะเป็นสัปดาห์ที่ดีมากๆของคนวันศุกร์นะครับขอให้โชคดีนะครับ